เรื่องดีเรื่องเด่นของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวรวิจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังค่ะ วันนี้รวินะคะก็ตั้งดวงไว้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะสำหรับชาวมีนกับชาวกันเนี่ยเป็นเป็นสองราศีที่รวิ concern นะคะ concern และอยากอ่านให้ละเอียดนะคะอยากอ่านให้ละเอียดเท่าที่จะทำได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าไม่ตรงเนี่ยรวิบอกก่อนว่าเป็น general reading เพราะนั้นฟังแล้วอย่าเพิ่งจิตตกนะคะอย่าเพิ่งจิตตกฟังให้จบก่อนนะคะแล้วค่อยว่ากันทีหลังเนาะอ่ะตอนนี้นะคะดาวเสาร์ทับลัคนาของชาวมีนอยู่ค่ะดาวเสาร์เนี่ย โดยธรรมชาติโดยธรรมชาตินะคะจะแปลว่าโทษทุกข์โทษทุกข์ให้ทายเสาเชื่อว่าคนที่ดูดวงบ่อยๆต้องได้ยินคำนี้อยู่แล้วนะคะดังนั้นสถานการณ์เนี่ยมันก็คือว่าคุณจะรู้สึกมีความทุกข์ เป็นความทุกข์แบบร้อนรุ่มในใจนะคะหรือว่ามันเป็นเรื่องที่คุณจะต้อง create ระบบขึ้นมาใหม่คุณต้องสร้างระบบขึ้นมาใหม่คุณจะต้องทำมันใหม่เริ่มต้นจากจากแบบจากศูนย์น่ะเหมือนคล้ายๆว่าคุณคุณมีของเดิมอยู่แล้วคุณจะต้องมีการปฏิวัติพัฒนาตัวเองขึ้นมาค่ะทำให้คุณรู้สึกยากลำบากซึ่งตรงนี้เราวิอยากจะบอกว่ามันเป็นโชคลาภของคุณเลยนะคะใครผ่านเฟสนี้ไปได้เนี่ยเราวิขอเลยบอกเลยว่ามันดีมากๆเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าผ่านไม่ได้เนี่ยมันมันจะทำให้คุณนะคะรู้สึกจิตตกแล้วก็แย่ดังนั้นฟังคำของเราวิไว้นะคะว่าในช่วงเนี้ยในช่วงในช่วงเดือนนี้นะคะหรือว่าช่วงประมาณสองปีนี้นะคะที่เสามันทับลัคนาอยู่อ่ะมันเป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างของคุณถ้าคุณไม่สร้างคุณจะทุกข์แต่ถ้าเกิดคุณสร้างคุณจะไม่ทุกข์นะคะอ่ะเป็นประมาณนี้เนาะเป็นประมาณนี้ทีนี้ค่ะในเรื่องของ general ไปแล้วต่อไปก็จะไปในเรื่องของการงานนะคะการงานการงานการงานของชาวลัคนาราศี มีนนะคะการงานของเขาเนี่ยจะสัมพันธ์กับพันธุนะคะก็สัมพันธ์กับสิ่งที่เราวิเล่าให้ฟังไปว่าเขาจะมีการสร้างหรือ create อะไรใหม่ๆในชีวิตเขานะคะเพื่อให้เขามีความมั่นคงมากขึ้นโดยในเดือนนี้เขาจะมีคนให้คำปรึกษาที่ดีค่ะอ่าดีไหมเราวิก็ว่าดีนะคะเราวิก็ว่าดีเนาะทำการให้คำปรึกษาที่ดีค่ะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าถามว่ามีมีมีการหลอกลวงไหมเนี่ยเราวิบอกเลยว่ามีมีคนโม้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่มาให้ความช่วยเหลือในการให้คำปรึกษาในการสร้างอะไรใหม่ๆมีคนโม้ โม้เนี่ยนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้หลอกโม้เนี่ยหมายความว่าเขาพูดเกินจริงสมมุติว่าเขาสัญญากับคุณคอมมิตไว้ว่าเขาจะทำได้ พันเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแต่ว่าเขาทำได้จริงอะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถามทำได้ไหมทำได้นะคะโอเคประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของการเงินค่ะการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนะคะการเงินของชาวราศีมีนเนี่ยคุณจะมีความสุขในการใช้เงินมากๆเลยนะคะและมีความสุขไปกับเพื่อนฝูงของคุณค่ะมีความสุขในเรื่องของการใช้ก็คือพูดง่ายว่าเฮฮาปาร์ตี้นะคะพูดง่ายว่าเรื่องเงินไม่ค่อยขาดแต่ตัวเองจะรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขนะคะเพราะว่าคุณจะต้องไป create หรือว่าไปสร้างอะไรใหม่ๆในชีวิตคุณมันทำให้คุณรู้สึกทุกข์นะคะแต่โดยรวมเนี่ยภาพรวมทั้งหมดในดาวที่มันเคลื่อนเปลี่ยนไปเนี่ยค่อนข้างดีนะคะไม่ได้ร้ายเลยเนาะแต่สิ่งที่รวิ เตือนนะคะ สิ่งที่รวิเตือนเลยก็คือว่าชาวลัคนาราศีมีนคะถ้าเกิดว่าคุณไม่สร้างอะไรขึ้นมาใหม่ๆ ชีวิตคุณจะทุกข์นะคะ และถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ตรงในสิ่งที่รวิพูดในรวิกล่าวนะคะ เพราะว่ามันยังมีดวงมันยังมีดาวอื่นๆ ที่ทำหน้าที่ในพื้นดวงของคุณด้วยนะคะ มันจะเป็นตัวอัพขึ้นนะคะ หรือว่าตัวคุ้มชะตาหรือว่าตัวทอนให้มันแย่ลงนะคะ อันเนี้ยต้องมา manage แล้วก็มาดูกับมาดูส่วนตัวค่ะ มันมันเป็นเฉพาะรายบุคคลรวิไม่สามารถที่จะทำให้ดวงของทุกคนที่ดูคลิปรวิเป็นหมื่นเนี่ยมันตรงกันได้ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะในดวงเดือนมิถุนายนคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้ค่ะ อยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมที่ช่องทางรวิวรรณดาพยากรณ์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ในเดือนหน้ากรกฎาคมค่ะจะเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมกด follow กดแชร์ กดไลค์กด subscribe นะคะ และเอาคลิปนี้ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบการอ่านดวงในสไตล์ของรวิวรรณดาพยากรณ์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ